มีการลงทุนการศึกษาด้วยนะครับ ส่วนการศึกษาก็คณะกรรมการกระทรวงการศึกษา นะครับกำลังประหยัดไว้ช่องทางไว้ครับห้องการเรียนของผม ผู้ที่แพ้ที่การทำงานมาการทำได้ ที่ได้เลยนะครับวันนี้ทำการอยู่ตอนนี้ นะครับทางวันนี้ว่า นะครับนี่ต้องมาให้คนละเล็กจริงๆนะครับการไปขอขอวันนี้ ก็มีการเปิด เกี่ยวกับการการที่ธรรมดามัน
สิบดอกนะครับ สิบดอก แม่โพสพอีกหนึ่งเป็นสิบนะครับเพราะว่าก็เป็นเทพชั้นสูง หันหน้าไปทิศตะวันออกครับหันหน้าไปทิศตะวันออก อ่า นี่เป็นเทพเจ้า ต้องออกกล่าวตอนรับครับ
เราก็เป็นตัวแทนนะตัวแทนถวาย
นำประทับแบบนี้นะครับให้หน้าไปทางทิศนี้เลยจะเป็นมงคลนะครับ ทีนี้หม้อเวลาทำพิธีทำขวัญข้าว นะวันนี้วันศุกร์ ทิศเอไม่เป็นมงคลก็คือทิศตะวันตกครับทิศก็เรียกว่าทิศที่ล่วงเล่าเล็กนะแต่ว่า ทั้งไว้ว่า ถ้าบูชาพระก็ดีบูชาเทวดาก็ดีให้พึงจุด ธูปเทียนโดยมือซ้ายรัตนตยังเอกสาอนุภาเวนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิปัญญาของไทยบุญแก้วตั้งสามข้าไว้สดีเทวาตนที่สอนกายงามอ่านเขียนเรียนทำลูกจะทำตามดวงจิตกางามเป็นจิตประภัสสร กาไว้แม่พอผู้ก่อเกิดกายบุญคุณเลือไล่ไม่ให้อนาทรไหว้ครูอาจารย์ทุกทานปฏิตังหาโดยมีอย่าพลังลืมเลยพุทธังธัมมังสังฆังข้าเอ๋ยอย่าพลังลืมเลยก้าวมาจำจิตก้าวมาจำใจจำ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 ก็เอ็นตัดทังกาตาตัตุยามิมาจงวินาศวินัยไซสีสีจำเริญสุขสัพพทุกข์ในกระไตลาปายากาศไซสัพพชัยการใดสั่งสอนข้าตามธรรมาตถาคตสอนข้าให้เรื่องหยดคุณ สอนข้าให้เรื่องหยดข้าไม่ได้ลืมคุณครูท่านครูอาจารย์อุปัชฌาย์พระแม่ตนเศษสา เวทนามาเลือใจแผ่ทองงดอาหารของข่าวว่าในกลิ่นทรายอาเจียนอยากเวียนไปยาของพิษฤทธิ์แผ่ทอง เอาปอนานกินนมชมทุกวันทุกเปคาชายนอนลูกตื่นสะอื่นดำกินข้าวหน้าหมดไหวก้นเจ็บคายอนาทรประมาณโดนในร้อนใจไว้คุณพระบิดาพรหมพ่อแม่ข้าทั้งสองไทยเลี้ยงลูกมาจนใหญ่กลาคุณบิดาจาในให้ศึกษาก้าวหน้าไปจึงมีงานและครอบครัวสิบนิ้วข้าไว้เหล่าพระมีศัตรูรายามาพานเอาคุณพระเพดาน ที่พูดบ่ทานทนเบิกเดชเบิกบาดาลทำสะพานพุนถนน เรียนธรรมสอนผู้คนนำบนธรรมนำพี่เดินสวดพี่และสวดบานอุปัชฌาย์อาจารย์ช่วยส่งเสริมพุทธังธรรมังสังฆังเติมมาหล่อมกล่าวเฝ้ารักษาสัพพทุกข์สัพพสายามาถึงเอาคุณเป็นที่พึ่งเป็น กรอบเพชรเจ็ดจันทราองค์ชัยมาชัยสัพพชัยสัพพพุทธา ภะคามิยทาพลัง สาธุสาธุสักเค โลกน้อยก็เชิญตานเตาดำเนินเชิญจากชกามาสวรรค์จันกว่ากาเมในกามพบกังเวมาเสริมทรง จารุเปเทพเจ้าดำรงอยู่ในอรูปภพสิริสิคารตาเตเทพเจ้าอยู่ในห่วงมานนอบสิ่งก้อนเกตอยู่กันตอนจันทลิเคเทพเจ้าสมุซ้อนอยู่ในอากาศ ตรุวคาเนเทพเจ้าอันอยู่ในมุทโวเมสุนันตุโลกอันเชิญเทพเจ้าอันเรื่องเดชอยู่ในอมรพิมานเมตเมืองฟ้าโลกขออาราธนาคุณพระพุทธพระธรรมบริสุทธิ์พระสงฆ์เลิศไกลคุณบิดรตั้งพระเพชรโลกรรมนักเศรษฐวิทยาทุกแห่งหนพระนางธรณีปัทวีดล พระนางคงคาพระนางมณีเมขลาแม่โพสพมีทิวตาบาลีมุนนายข้อฐานทั้งไล่จงประสิทธิพรชัย ให้แก่ลูกยาข้อเท้าเทวาเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายก็เชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่เบื้องบ่าฟ้าก็เชิญพระนางคงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายก็เชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมปากของพ้องเมื่อลูกดังเทียนทองประคองข้อถวายแก่องค์พระศาสดาลูกไว้ทั้งคุณครูสอนให้รู้ทุกสิ่งมาไว้คุณมีดอนคุณมารดาคุณปู่ย่าถั่วตายายคุณญาติคุณคุณญาติคุณเพื่อนชั้นคุณกษัตริย์นั้นมากเหลือหลายบุรพากษัตริย์ทรงสัจชัยคุณหญิงใหญ่ราชินีคุณหลวงภูมิพลท้าวจรดลตัวปตวี คุณจาคุณเจ้าฟ้าวงจักรีคุมไปรีพระยามเทวาธิราชคุณหลวงสมเด็จเจ้าซี่จอมเท้าหลอบเลซาบสมเด็จเจ้าปะโคสมเด็จเจ้าโกโยสมเด็จลูกรองขออภิวาทสมเด็จเจ้าโกยอยสมเด็จเจ้าจอมทองลูกนางรองคำประกาศตัวนาให้ลูกล้านก็ให้มีความสุขอย่าได้มีทุกสิ่งอันใด แม่เพชรพลังกลางลังนาขอเทวามาบำรุงมาช่วยรักษาองค์แม่โพสพให้จงดีอย่าให้แม่นี่ไปข้างในอย่าให้หลอดตดต้อยไปเต็มอยู่ในยุงช้างนี้มาผู้พาเข้าลาตะปอนเทวาเสงสมวันมาแก่ทานดีรีเงินทองสมบัติแก้วแว่นนพรัตน์ให้บังเกิดมีเมื่อเท้าโชดอกมาเศรษฐียอดทรัพย์มังมีดังเท้าคนดาปัตตโกตุสัพพทา ทุกขโรภควันโสทีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังมาให้ครอบใจวันนี้ แม่มาไวไว อย่าได้ทองอย่าได้เที่ยวไปไกลแม่มาอยู่ในยุงช้างนี้มุขี ใจนางอยากไรราวีควันแม่โพสีอย่าตกใจ ควันแม่อยู่ในควันแม่อย่าเป็นสีรามาองคัตติยาแม่เออเมื่อได้ยิน ลูกร้องเรียกหาจะ ที่พระอุอิทธิ มาวันที่นันแบบนี้ เอาอาโก เชิญมาแม่มาก้อนแม่นะเดี๋ยวรับจากผีเชิญแม่โพซีแม่โพซบแม่โพเทวาจงมาสู่คนเก่าที่พี่น้องชาวนาได้พามาในวันนี้นี้ก็ให้พี่น้องชาวนาที่มาในวันนี้ ทานแม่โพทบนะไปบอกลาบอกอะไรให้มั่ง ให้ชาวนาได้ลืมตาบางที่ได้นำได้รวยกันให้โทษเบอร์โทษห้วยกันนะครับ